ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูขั้นตอนการดูแลผิวพิเศษระหว่างสัปดาห์กันนะคะ ปกติผิวคนเรานะคะ มีการผลัดเซลล์ผิวทุกๆ ยี่สิบแปด วันค่ะ เราอายุมากขึ้นแล้วนะคะ การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็จะใช้เวลานานมากขึ้นค่ะ ถ้าผิวไม่มีการผลัดเซลล์ผิวนะคะ จะเกิดการหมองคล้ำจุดด่างดำตามมานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดฝ้าริ้วรอยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามีวิธีการดูแลผิวระหว่างสัปดาห์ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะเป็น Aroma Facial Scrub ค่ะ ตัวนี้นะคะ การสครับนะคะคือการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะ ตัวนี้นะคะวิธีก็ทำได้ง่ายๆมากเลยนะคะ เพียงบีบ สครับลงบนฝ่ามือนะคะ เล็กน้อยค่ะ แต้มห้าจุดนะคะ ขัดผิวหน้าเบาๆ สามถึงห้า นาทีนะคะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ผิวจะรู้สึกถึงความสะอาดเกลี้ยงเกลาหมดจดนะคะ ตัวนี้ค่ะทำได้สัปดาห์ละสองครั้งค่ะ เรามาดูตัวที่สองนะคะของชุด Diva Diamond บำรุงผิวพิเศษระหว่างสัปดาห์กันนะคะ เป็นชุด Aroma Facial Massage นะคะ Watery Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นการนวดหน้าด้วยวิธีการกระตุ้นกล้ามเนื้อค่ะ บริเวณผิวหน้าเรานะคะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ ทำให้ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะลดปัญหาริ้วรอยก่อนวัยอันควรค่ะ มี เก้า ขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง การนวดบริเวณหน้าผาก เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าผากอันเนื่องมาจากการเลิกหน้าผากและการย่นหน้าผาก โดยเราจะนวดสลับมือขึ้นลงเป็นรูปฟันปลา เราจะนวดทั้งหมดสามรอบ ขั้นตอนที่สอง การนวดบริเวณระหว่างคิ้ว เป็นการนวดเพื่อป้องกันและแก้ปัญหารอยย่นที่เกิดขึ้นระหว่างคิ้ว อันเนื่องมาจากการชอบย่นหัวคิ้วเข้าหากัน เราจะใช้นิ้วกลางเป็นนิ้วที่นวด โดยนวดขึ้นไปบริเวณหน้าผากเป็นรูปขดลวด อันเนื่องมาจาก การที่บริเวณหน้าผากมีรอยย่น การนวดบริเวณนี้ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอยได้ ขั้นตอนที่สาม เป็นการนวดบริเวณรอบดวงตา เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาเรื่องรอยย่นที่เกิดขึ้นบริเวณรอบดวงตา อันเนื่องมาจากการนอนดึกและความเครียด ช่วยแก้ปัญหาเรื่องขอบตาคล้ำและขอบตาดำ ขั้นตอนที่สี่ เป็นการนวดบริเวณหางตา เพื่อแก้ปัญหาและป้องกันรอยตีนกาที่เกิดขึ้นบริเวณหางตา โดยเราจะนวดสลับเป็นรูปฟันปลาบริเวณหางตาได้ ขั้นตอนที่ห้า การนวดบริเวณข้างจมูก เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของสิวเสี้ยนบริเวณข้างจมูก และปีกจมูก เป็นการนวดเพื่อช่วยให้กำจัดสิวเสี้ยน และการนวดบริเวณแก้ม เพื่อให้แก้มมีความเปล่งปลั่งและแข็งแรง โดยเราจะนวด เป็นรูปขดลวดบริเวณแก้ม ขั้นตอนที่หก การนวดบริเวณแก้ม ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และช่วยให้ผิวหน้าสดใสเปล่งปลั่ง โดยเราจะนวดเป็นรูปขดลวดบริเวณแก้ม ช่วยให้ผิวของเราดูสดใส มีชีวิตชีวาขึ้น ขั้นตอนที่เจ็ด การนวดบริเวณคาง เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของสิวเสี้ยนบริเวณคางให้หลุดออกไป โดยเราจะทำมือเป็นรูปกรรไกรสลับไปมา และเป็นการนวดบริเวณมุมปาก เพื่อแก้ปัญหาของคนที่มีริมฝีปากที่หย่อนคล้อย โดยเราทำมือเป็นรูปขึ้นไปตามริมฝีปากของเรา ช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องของริมฝีปากหย่อนคล้อย ขั้นตอนที่แปด การนวดบริเวณใต้คาง เพื่อช่วยกำจัดกล้ามเนื้อบริเวณส่วนเกินใต้คาง โดยเราจะทำมือเป็นรูปกรรไกรจากปลายติ่งหูข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง และกำมือรวบกลับ ขั้นตอนที่เก้า เป็นการนวดบริเวณกล้ามเนื้อทั่วใบหน้า ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และทำให้ใบหน้าดูสดใสเปล่งปลั่ง โดยเราจะเริ่มนวดจากบริเวณคาง ดึงมือไปถึงปลายติ่งหู และกดจุดบริเวณปลายติ่งหู จุดที่สอง เราจะใช้มือดึงจากปลายจมูก ลากไปตรงข้างแก้ม และกดบริเวณกลางหู ช่วยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรง จุดที่สาม เราจะนวดบริเวณโหนกแก้ม โดยดึงมือลากไปและกดบริเวณขมับ ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย จุดที่สี่ เราจะเก็บรายละเอียดบริเวณหน้าผาก โดยดึงนิ้วทั้งห้ารวบบริเวณหน้าผากขึ้นไป สลับไปมาสามรอบ
นี่ก็เป็นการนวดหน้า เก้า ขั้นตอนนะคะของ Aroma Facial Massage Watery Cream ค่ะ จาก Diva Diamond ค่ะ เรามาดูตัวที่สามกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Diva Diamond Clay Mask ค่ะ ครีมมาร์กหน้านะคะที่ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคะ พร้อมสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยกระตุ้นผลัดเซลล์ผิวนะคะ เผยผิวกระจ่างใสนะคะ วิธีการนะคะก็บีบครีมขึ้นมานะคะ เล็กน้อย ลงครีมค่ะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ โดยเว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ เราก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าค่ะ ตัวเคมาร์กนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะได้ผิวที่สดใสนะคะ ไม่แห้งตึงนะคะ สิวเซียนจะหายไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ครีม Diva Diamond แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็รู้สึกว่าหน้าชุ่มชื่นนะคะ ผิวอ่อนวัยมากเลยนะคะ เนียนนุ่มค่ะ รู้ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ Diva Diamond ทำไมถึงชื่อว่า Diva Diamond ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมหลักๆสองตัวด้วยกันนะคะ คือ Diamond ค่ะ ซึ่งเป็นเพชรนะคะ เป็นอัญมณีนะคะ รูปแบบหนึ่งของคาร์บอนค่ะ เป็นผงเพชรแท้นะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสนะคะ อ่อนนุ่มเรียบเนียนนะคะ และดูเป็นธรรมชาติแล้วก็อ่อนวัยมากเลยค่ะ และตัวที่สองนะคะที่ขาดไม่ได้ค่ะ แอสตาแซนทีนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาติค่ะ ร่างกายนะคะไม่สามารถที่จะสร้างตัวนี้ขึ้นมาได้นะคะ ตัวนี้ค่ะได้มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ในการต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามิน อี ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เท่าเลยนะคะ จึงป้องกันการเสื่อมของเซลล์ผิวและทำให้ผิวเนี่ยทนต่อรังสี ยู วี ได้มากขึ้นค่ะ นี่คือขั้นตอนการดูแลพิเศษจาก Diva Diamond นะคะ ถ้าสนใจติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ สวยคุ้มค่า สวยด้วย Diva Diamond ค่ะ